พอได้มาสัมผัสทีแล้ว อาบน้ำดีนะเนื้อนวลเนียนนะผ้านุ่มเนียนมันสบาย มันสบายไม่ใช่แหมหูยืดเสียแล้วให้เมียเหน็บอยู่นั่นแหละนะ เมียก็เหน็บหูยืดกางเกงใช่ไหม พอหูยืดเสียใช่ไหมเมียก็เหน็บเนี่ยทำไมท้องเหน็บปึ๊บนะไม่ถูก นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เรา ว่าความเป็นอย่างในครัวเรือนสามเรื่องที่จะคนครัวคลัง พ่อแม่สองฝ่ายบอกเจ้าสาวดูแลนะ อย่าให้ อะไรนะ มีปัญหากัน เธอดูแลทั้งสองฝ่าย เขาก็จะรักเธอทั้งคู่คือโอ้สะใภ้เป็นไงสะใภ้ดี ลูกเขยเป็นไงลูกเขยดีดีไงดีตรงที่ให้ลูกสาวฉันดูแลฉัน แล้วก็จะไปแย่งความรักกันไป เพราะฉะนั้นเรามีประสบการณ์แล้วนี่ นี่ส่วนเจ้าสาวโบราณท่านก็สอนสั้นๆเรือนสามน้ำสี่ เรือนสามคือง่ายๆนี่เรือนผมหมั่นสะสาง เรือนร่างแต่งให้สะสวยเรือนชานให้สะอาด เรือนผมหมั่นสะสางหมายความว่าก่อนนอนนะ สระผมสางผมซะก่อนเพราะว่าผมเราเนี่ยมันใกล้จมูกสามี ไม่ใช่สามีนอนมองเพดานนะพอพยาวหัวฟาดสามีทำไง มันต้องสระทุกวันเขาถือ แล้วหัวแฉะๆก็อย่าไปนอนกับแฟนอีก เป่าเอาพัดลมใดเป่ามันแห้งก่อนนี่เขาสอนไว้งั้นนะ เรือนผมมันสะสาง เรือนร่างแต่งให้สะสวยผู้ชายมันอยากมีเมียเป็นนางฟ้า มันอยากนอนกับนางฟ้า แต่ผู้หญิงแต่งงานได้ปีครึ่งเนี่ยมันทำตัวไม่ค่อยได้ปอบผีฟ้า มันต้องผู้ชายเป็นของตาย นอนเป็นซากศพอยู่ข้างๆแล้วฉันก็ไปจำแล้วก็บอกว่าจำที่น้าสอนได้ไหม นั่นแหละ น้ำอบน้ำหอมก็เปลี่ยนซะ นะสักวันสัปดาห์นึงก็อบกลิ่น วันอาทิตย์ก็เอามาทุกกลิ่นเลยลูกนะ จะได้ชื่นใจน้ำหอมดีๆฉีดแล้วก็นอนกับผัวน้ำหอมชั่วๆฉีดแล้วออกนอกบ้าน คนนอกบ้านไม่ใช่ผัวเราให้มันดมของหอมทำไมอ่ะ นั่นเลยมากแต่งให้สัตว์สวย กลางคืนก็สวยเป็นพระจันทร์นวลๆนะไม่ใช่ซีดๆเพียว เขาบอกฝรั่งว่า you look pale แปลว่าซีดจืดอีจืด นะปากก็เขียวเชียวเนียนๆเสื้อผ้ากับวันอาทิตย์ก็แดงแดงไม่ต้องแดงแจ๊ด จันทร์ก็เหลืองก็เหลืองอะไรเหลืองพระจันทร์เนี่ย อากาศก็ชมพูพิงเบาๆอะไรแบบเนี้ย มันสำคัญนะสำคัญอันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ได้พูดให้ตลกว่าเรื่องจริงๆ เพราะฉะนั้นเราดูเลยไม่ใช่